สวัสดีค่ะบิ๊กนะคะแอดมินร้าน Ps Solarcell นะคะวันนี้บิ๊กอยู่ที่ร้านนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าแผงโซล่าเซลล์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรนะคะก็มันอาจจะมีเสียงดังนิดนึงแต่จะพยายามพูดให้เสียงดังเข้าไว้นะคะเพราะว่าเราอยู่ริมถนนเลยนะคะอยู่ริมถนน344นะคะสายบ้านบึงแกลงจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแผงโซล่าเซลล์ที่เราจำหน่ายแล้วเป็นตัวแทนอยู่นะคะในประเทศไทยคือแบรนด์ไหนนะคะไปชมกันเลย แอดมินพามาดูแผงที่เป็นสต็อกนะคะของที่ร้านนะคะซึ่ง แผงล็อตนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเองนะคะแล้วก็ตอนนี้ขายไปได้ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะคะซึ่ง โมเดลที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวโมเดล STP นะคะ STP 330-24 VFW นะคะ ซึ่งใน1พาเลทเนี่ยจะมีทั้งหมด26แผงนะคะ เป็นเกรดอะไรมาดูกัน เป็นเกรด Excellent นะคะไม่ใช่เกรด B เกรด C นะคะเป็นเกรด Excellent นี่ Made in China นะคะ Ship to แหลมฉบัง Thailand ก็วันนี้เอามาให้ดูสต็อกกันพอกรุบกริบเพราะว่าตอนนี้สั่ง ล็อตใหม่ไปแล้วนะคะเนื่องจากของมันหมดของมันใกล้จะหมดละแอดมินก็สั่งมาเก็บไว้ เป็น อย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า น้องกำลังขึ้นของเพื่อที่จะไป ภาคใต้ ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นแผงไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูวิดีโอนี้นะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ